ตอนนี้อยู่วัดสุวรรณคูหาหรือวัดถ้ำ ตอนนี้มีพระพุทธไสยาสน์องค์นอน
แล้วก็มีทางขวากับทางซ้ายลมพัดโฟลว์ดีมากเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ข้างบนจะมีถ้ำแจ้งกับถ้ำมืด
แจ้งกับมืด
นี่คือพระปรมาภิไธยของ องค์กษัตริย์ต่างๆที่เคยมาที่นี่ เริ่มจากรัชกาลที่ห้า
พระปรมาภิไธยของใครหรอ
มีหลายองค์
มีพระราชปรมาภิไธยของสกสิริกิติ์ พปลภูมิพล เขามาเยือนตอน ประมาณสองห้าหนึ่งสองค่ะ แล้วก็ที่เหลือไม่รู้ กรุณาอย่าขีดเขียนผนังถ้ำเพราะว่าพื้นที่มันเต็มแล้ว
ดูแม่คนมือบอล เต็มไปหมดอ่ะ
เดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดนะคะ ไปดูหินงอกหินย้อยกัน ย้อยนะคะ แล้วก็บันไดที่เดินลงเนี่ยเป็นบันไดเหล็ก ถ้ำสูงพอสมควรเลย
ชันพอสมควรนะเนี่ย ขาลงจะลำบาก
ตกลงนี่รักกันหรือทะเลาะกัน เดี๋ยวเราเดินไปดูว่าตรงนั้นไปทำอะไรได้บ้าง